แล้วฮะนี่ขอบบุญขอบคุณทั้งนา่าไอ้เพนดุกอ่าทาั้งพลัดใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเจอคนเพิ่นอยู่ดีดดดมีเฮงดุกจริจะว่าพันยัญญามมาเขียนป่าเขียนว่าวน้ำเน่อ่าอทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องกับอ่าพันยัญญามขึ้นตื่นเด้อน้องโมเด้ออืมแล้วกับพนนับพนยัญญามอ่าขอบคุณขอบคุณนะ อ่าไปฮงเย็นก็นั่งรถไปน้ำแล้วกะท่องไว้ไว้ในใจเนาะโอ้มีผู้ใหญ่จดีเพิ่นอ่าให้เฮาเนาะเฮาสิขอบใจเพิ่นเนื้อใดเฮาสิขอบคุณเพิ่นเนื้อใดนะฮะไม่ใช่ว่าหาวิธีว่าเด้อว่าได้ใจนี่แหละสมมติว่าเออทั้งนาไอจิตอ่าได้ทำนาทีเป็นชาวบ้านบุญนะครับผู้ใหญ่เพิ่นดีเด้อเฮาสิขอบบุญคุณเพิ่นเนื้อใดเนาะก็ท่องไว้ท่องไว้ไม่ใี่ว่าเฮียเอาเด้อน้องเด้ออ่ใช่ไปฮงเย็นเรียกชื่อบุ๋ Còn, à, không có Đó, à, phần cũng muốn cũng không một biến đấy là nó hả cho hãy phân vào nên ăn nữa à, mình cho vào phần nhanh พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัตสกุลสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเลยบปวาสีอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอ่ามาพบมาพ่อกับเบอรจิตอุตมพรคือเก่าอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเชา้าเนาะพ่อพี่น้องเลยอ่ามาในีก็เป็นมือ่อวันจันทร์นะนเนาะมาในีก็ได้ทั้งเบอรจิตเองก็อยู่เฮือนเนาะพ่อพี่น้องก็คือว่าฮัลเละอ่ามาในีก็เอาอ่ารถไทยเนาะเอามาจอดอยางพี่นเลยเจ้าเขาก็ยังบุท่านได้หลายเนาะ อย่างมันหัวเนากะก็คือว่าพี่น้องเอ็มมาเนี้น่ะทางบริจิตเองเนาะอ่าสี่พาทางอ่าน้องสมเนาะอ่ามาทักทายสบายดีกับอ่าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีทางเอฟซีเพิ่นก็ว่าคิดว่าทางน้องสมน้ำเล่เพิ่นว่าเนาะอ่าบริษัทน่ะพาน้องเพิ่นมาอ่าทักทายสบายดีกับเอฟซีนี่ก็ถือว่าลุนเติบแล้วเนาะพอพี่น้องมืาอนี้ก็มีอ่าโอกาสเนาะมีโอ,อกาส ตื่นแต่เศร้ามันนี่ก็ได้ตื่นแต่เศร้าแล้วก็ผ้าพิ่นอ่าสีผ้าทั้งน้องมาทักทายสบายดีว่าปัจจุบันนี้เห็ดยังไงปัจจุบันนี้ก็ได้เนาะทั้งน้องสมเนาะอ่ามาเลยพี่น้องเลยมาๆมาๆมาเออเอาใส่สุดนะเขียนมาอย่างดีเลยมันนี่ก็ได้โอ้โดยวยด้วยเออสบายดีบบบน่ะป้าลุงเนยด้วยด้วยดยเป็นทังไรเอเนี่ฮะวันยังมันนี่มันนี่วันจันวันจันทร์บอเออเป็นมือวันจันทร์พี่น้อง กถือว่าคือนอนเฮือนเดี๋ว่านอนเฮือนอ่าหรือว่านอนเฮือนนั่นเจ้าของนอนเฮือนป้าบ่เพราะว่าคนเดียวแม่นบ่ป้ะเออคนเดียวพี่น้องเลยบางทีก็มีโอกาสกันอนเฮือนเจ้าของน้าแต่ว่าส่วนรายนี้คือนอนอยู่อใช่นอนยู่อเฮือนเพือนพี่บอกเฮือนหมวกกอบนี่บ้ะเอือนนาสาวเฮือนนาสาวเนาะนั่นแหละพี่น้องกะ พ่อก <'t> um. ับแม่นอนนอนพ่อกับแม่นอนนาบอนั่นแหละบั้นเงินคำนี่จังได้เงินคำจ้ะเอาบันเบิัตรเอาเอาแม่นบ่นอนอืมนั่นแหละพี่น้องกะเบิงเบิงเบิงฮะอ่าบนอยู่บนนั่งนได้บันนี้ก็ได้เนาะก็คือว่าอะไรพี่น้องก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าประมาณจัาม้่เลยเจ้ามู่ท่านไปแล้วบ้านเดียวนี้นอน น yeah, no, no. no, no, ั่นแหละเนาะเบิ่งมุมก่อนพี่น้องเลยโอ้ยน้อพ่อพี่น้องเปลี่ยนมุมกล้องแรกอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเศร้าเนาะเอ้านั่นแหละปะไปนั่งอยู่กูไปอ่าไปนั่งอยู่รถพูนแหละเนาะพ่อพี่น้องมันคือสีเด่ยบบนี้นะนี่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 เลองามเลยอยู่นี่เนาะอือเบิ่งเบิ่งคุยก่อนเนาะพ่อพี่น้องกาเพิ่นกกำลังอ่าิเตรียมตัวอ่าไปห้องเฮียนเนาะอ่า คือเก่าเมนบอกเรื่องคารถเดี๋ยวนี้โดยคือเก่าเท่าไรก็มือนั่นบ่กบ่กมือนั่ะอะไรเส้นห่างเส้นห่างอะไบ่โดยบ่เมนเส้นสามโดยอืมเปลี่ยนคนเปลี่ยนบ่เส้นห่าเออเส้นห่าเนาะเส้นห่าแต่ว่าเส้นสามชุดนั่นน่ะคืออันน่ะเขาหงเย็นเนาะโดยเออเว้ยบ่ญจีเด็กกัลืมแล้วเนาะพี่น้องก็เป็นยังไงนะทางพ่อแม่อะไใกล้แล้วบ่ยังยังบ่โดยโอ้เราบุรีเขาเมื่อไงลอกเมนบ่ อืมอปั่นแล้วบ่ยังมาทันปันป่นบ่เออนั่นแหละพี่น้องการเรื่องข่าวเรื่องน้น่นนี่คือบ้านทหนึ่งเองมันบมนองไปกินกินกินเพื่อนป้ามันบ่เอาไปเดิฮะเอาไปก็เอาข้าเพิ่นไปเลย,ยเออ <laughs> เนาะนั่นแหละพี่น้องก็เอาวะาจากนั้นก็นเมื่อนี้มีโอกาสาได ตื S <S <々>่นเช้ามือกัเนาะเพราะว่ามีทางอนาคกผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นหมอดเงินให้จำนวนหนึ่งเพื่ก็พอไปห้องหางเมงคลถือไปเมื่อไรถ้าได้ถือไปนะเมื่อเมื่อได้สิบพันบ่เมื่อได้สิบพันเมื่อไปเมื่อที่ว่าพระเจ้าเก็บเงินกับแป๊วน้ำแม่มาเลยเนาะอุปกรณ์แน่ใช่บันอุปกรณ์การเรียนยังยังมีบ่ ยังไม่ทันเบิร์ตเนาะเดือนนี้ฮะเขาเขียนจักเดือนนะก็ประมาณสองสามเดือนเนาะเขาแต่เดือนเก้าเดือนนี้เดือนยังไงเดือนสิบเดือนเนาะเก้าเก้าสิบสิบเนาะสามเนาะอ่าสามเดือนสองเดือนปลายแล้วเนาะเนาะจังใดก็คือว่าพี่น้องกกคือว่าเนาะเรื่อง ประตูบ้านเรื่องประตูบ้านนะครับบ้านบัจจิตเราพี่้องเอาเป็นอันเดียวกันเลยด่ลวงมาเลยแต่ว่าที่เนี่ยเป็นที่บัจจิตอยู่แต่ว่าคือเหตุจากในแเนาะมันบมีบนไปเนาะคือที่แรกคือว่าเนาะพี่รองเลยอยู่นี่นะมันเจาแล้วมันเจาก็มีแต่ว่าถ่าเป็นการเป็นงานแบบว่าแบบใดแบบหนึ่งก็มีแต่ว่าเที่ยวได้แต่ว่าคือลักๆเลยกั ไปมาหาสู่อันเดียวกันนี่แหละพี่น้องประตูบดจิตเองก็ห่าเห็ดพอแบบว่าเออห่านว่าพอบุหงงัวเขอมา้าก็ประตูกับบัสเก,ก่อนดอกบัสเซกได้หรอกไปน้ากันเนาะใกล้แล้วบ่นี่ใกล้ิละได้ไปแล้วบ่นี่ประมาณจังงงได้นี่เพิ่นมาเอาประมาณจังงงก็เพิน่นเพิ่นมา lột này trên mông chấm trên mông chấm sít hay hầu bay thả như hôn mò lạng ngoại đi cây nhang yêu phi long ấy nhang yêu này bừng rút mày hảo quang cái năm con bơi chị đình cái này cái à, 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 khứ hoao à, thư... wow, để nó hoa phi long bừng rút là cái gì đó để nó bay yêu đọc hả ơ lột năm căn con điều tham bơi chị đình cái gì ảo รถอันนี่น้องคนกาลังไปจอดตีนไปจอดตีนรถแลวกาสีออกไปเกยเข่าอยู่นะทั้งน้องสมกับมินาทีไปเที่ยงกับไปเที่ยนเนาะอืมแล้วเงินที่พงเดียนทั้งทรายเถื่อเงินที่ถอนเดือชาวพันมาเออไปไปก็ซื้ออู่บ่าส่วนไหนจะซื้อเอาแบบแส่วนไหนส่วนไหนก็ซื้อนะสซื้นบ่เอ กับเขากับเขาได้แค่กับเขากับเขาเรไปซื้อเอาอบ่าไปเจ้าขายอยู่นั่นแหละเสียด้วยว่าเดี๋ยวมันอีกอ่าส้ได้มอมเงินทางอะไรนเพื่อนเพราะว่าเป็นปเงินอ่าของทางคนลักะใหญ่ท่านเก่าท่านเดิมเลื่อน้องถมเด้ออ่าที่ว่าอนมาให้ตั้งแต่เขาทำม้งเงงย็นคนไหน ่า,าจะได้มองใหส่วนดีเป็นเงินสมน,น,น,น้อยเนาะมึงก่อนเนาะเป็นผู้ใหญ่อยู่ทั้งสหรัฐอเมริกาเด้อน้องสมเด้อนี่ดิเนาะหลายบ่างทำไมนี่เออหลายเยอะเลยฉันก็คอยไปดองสมดามทั้ง,งน้องสมนี่จกันไม่ได้ว่า ในเงินในกาจะซื้ออยากกินยังก็ยาซื้อกินแบบว่านั่นได้ละอดุดหูจักอุดในเด้อพูจากอุดน้ำแน่ตัวเงินจำนวนสามแสนนี่ก็ถือว่าหลายในเรี่องเลยมีแต่ว่าถ้าหากว่าเขาทิบไว้ซื้อกินนั่นะเดียวยมยมน้ำเน่ก็สามารถได้หลายมือถิดเป็นน,นี่เนะาะเพราะว่าเขาไปโงเรียนแต่เมื่อก็มือทิดมือเศ้ามือชิดมือเศ้า แต่ก็่ได้ว่าลายบม่ได้แบบถือไปลายแต่ว่านี้ไงสามเพียนถือว่าพ่อจะสุดยอดลายมีว่าทั้งอ่ายขึ้นนะให้ทั้งนาไอ้นี่อ่ามะมอบห้กครับน้องเนาะอ่าไปห้องห้ำเย็นนะว่าจะซื้อในอยู่ในกินอ่าของที่ว่าจําเป็นเดี๋ยวนี้ใช่ไหมยังแง้จำเป็นเดี๋ยวนี้บ่มีเนาะเอาโอเคสันจังไดก็มีจตะว่าบุมี่ก็ดีแล้ว เก็บไว้ใส่ถ no. ุงเนาะเฮงถุงไว้น่ะม mm ัน hmm. ดีแล oh, no, no, ้วน้องเอ้ยอ oh. no. no. ah, ่ามีแต่ว sí, yeah. no. ่านุบเอาได้ก็ขอบุญขบคุณเพิ่นอ้ยใช้พรให้เพิ่นนําดื่มเด้บ่จักดื่มอ้ยอย่าไปลืมเด้อเอาๆๆฮะนี่ขอบุญขอบคุณทั้นอ้ายเพิ่นดอ่าทาผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่า้ใให้เพิ่นีๆีแงโดสิจังไดอ่า่ได้อย่บ่ดื่มดื่มโอ้ย สีว่าอันนี้คือสิ่งนี้เนี่ยไม่ให้ลืมก็ยังบอกอยู่เนาะอ่าก็คือ,คอบัฒนธรรมชีว่าจังไรพี่้องเลยบอกบอกเพิ่นก่อนอ่าเนืง่งก็คือแบบว่าเขาขอบุญอบคุณเพิ่นเขาให้เพิ่นอยู่ดีมีเฮงนี่แหละก็จะได้ว่ามไข่ครจะมีพัฒนาสิตครับเพอให้ได้รังใจพัฒนาเนาะให้เพิ่นจำรวยยิ่งิขึ้นไปแหละอ่าขอบุญอบคุณเพิ่อนอ่าลุมเมื่อคือน ว้าวไม่ด้วหาเจอจีบบอคอยฝันู่ดีมีแหงเด้อนหฮะฝันจนะนดีมีแหงเด้อโดยพอเปิดโตจะไหนเนาะความเจ็บจะได้ความเจ็บจะได้อ่าความไข่ยามีเนาะความไข่ยามีเออปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ปรารถนาเอาเอก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา,าขอให้ได้ ไปงานันวัดาสนาอ่าอไปโรงเรียนนี่กดียวว่ากินอยอ่นี่ฮะว่าวในแม่เนาอว่าอะไรกันอะไเนาะพอพี่น้องไอเขียนปากเขียนว่าวในนออำลั่รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อผู้ใหญ่เด้อโซำลั่มรวยอ่ายิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อชาถุเออลมหนาวจะให้ยันไงสอนอีกได้เด้อต้องว่าเป็นแนเนาะบานีนาะเพราะว่า เล็กน้อยกลัวทั้งน้องสมนียังโลกได้ได้โอ้ยใส่พรวันทั้งปุรกปูใหญ่เพิ่นนี่เห็นนะเออนั่นแหละมีแต่ว่าพยายามเด้อเออพยายามว่าเพราะว่าเออปูใหญ่เพิ่นกะหักแพงได้ล่ะเพันจังไห้เนาะอืมีแต่ว่าใกล้ได้เล้วเนาะใกล้ชิฮอดเวลาไปได้เล้วเนาะจังไเก็มีแต่ว่าผิดพลาดประการใดเนาะงพอพี่น้องกะการขอโทษขอแพร่นำลาย มีแต่ว่าพยายามมาเขียนป่าเขียนเว้านําแน่ทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องก็อ่าพยายามขึ้นๆเด้อน้องสมเด้ออืมแล้วก็พยายามอ่าขอบคุณๆนําอ่าไปโรงเรียนก็นั่งรถไปนําแล้วก็ท่องไว้ไว้ในใจเนาะโอ้มีผูดีเพิ่นอ่าให้เฮาเนาะูเฮาสิขอบใจเพิ่นแนวดเฮาสิขอบคุณเพิ่นแนวใดนะสว่าหาวิธีเว้าเด้อ อ่าเว้าในใจนี่แหละสมมุติว่าเอ้อทางกนาไอ้ติดอ่าได้ทําหน้าที่เป็น社บาลบุญนี่กับผู้ใหญ่เพิ่นดีเด้อเฮาสิขอบุบคุณเพิ่นใดนเฮาก็ท่องไว้ท่องไว้อ่าดเฮ็ดเอาเด้อน้องเด้ออ่ามีไปงเฮ็ดื่อบอัน่ขอบคุณบคุณบ่เป็นด้ล่ะเนาะหาจะให้เพิ่นเว้าในนั้นเด้ออ่ามีแต่ว่าพยายามอ่ามีแต่ว่าพยายามเด้อ เออโอเคเอาจังได๋ก็มีแต่ว่าให้ทางน้องอ่าสบายดีอ่าทางอาณา่ม่พี่น้องแน่เนาะเอาสบายดีเพิ่นก็ได้เนาะพอพี่น้องไปไปงงางเย็นปึ้มซอเอาลบ่โดยอืไปๆๆๆๆเนาะโอ้ยพอพี่น้องไปแล้วเนาะเออจัว่าจังไดพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้น่ะปากเว้าเก่งเนาะสิแหนพอพี่น้องก ตะกี้แต่ก่อนก็มีทั้งปูทั้งยาเลยพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นอ่าเห็นขีดเบืนีีเพิ่นแห้งว่าวเลยพี่น้องเลยเจ้าก็เฮ็ดแต่แม่เฮ็ดเล็เจอในแม่ฮะนะกะอันนี้แบบเออเนาะสิแหละเฮ็ดเล็กเล็กพี่น้องเลยฮะมีแต่บ้าลูกหลานเบิ่งแย่งกันไปแล้วก็มีทั้งพราปูใหญ่เพิ่นอ่าเบิ่งแย่งให้เนาะเบิ่งเบ่งเดียว์ทำบุญจิติศีลอัดอันนี้ก่อนเนาะเพ่อพี่น้องอ่าเพราะว่า อ่ามีงัวเด้งัวมาเข้าไปกินนั่นน่ะอยู่สวนเพิ่นได้พี่น้องอ่าสวนทางด้านบ้านเด้ครับก่นเนาะเพราะว่าเฮาอยเฮาแต่ว่าอันนี้น่ะเนาะอ่ายังๆอยู่พี่น้องเอ้ยีแต่ว่าทางเพิ่นยังบ่ทันได้น่ะเป็นหน้าแล้วแล้วก็อันนี้ก็เสิปิดไว้เพราะว่าย่านเนาะอ่าย่านงัวเข้าไปกินพุ่นละพี่น้องเอ้ยอ่า 对对对对 ปลาไวแบบนี <Ừ. S 1> э so ่ขัดไวเนาะเขาขัดไวเขาให้มัวเข่าเขาเข่าไปข้างในได้ด้วยเหรอว่าหัวหามบริสุทธิ์คุณได้เหาอหัวหอมบริสุทธิ์อ่าุ่นขอันว่าุ่นคือสีงามผักเนาะ อ่าบัดนี้ทางพุ่นพี่น้องเพิ่นก็ว่าอ่าเฮ็ดอ้อมบ่โดดบ่จิตเนาะอ่ามันจะงามก็แม่นพนเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเ้ก็ว่าเฮ็ดอ้อมนี่คือสิงามอยู่เนาะะแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ซะอียังอียังก็อยากได้พี่น้องเ้หาแล้วก็นึงมาก็เรืงงบประมาณนําแน่แหละอ่าเฮาก็ยังบ่ทันมีเพราะว่าเฮาก็โอ้อ่ายังหลายสงหลาแนวที่ว่าโอ้สิได้เฮ็ดอยู่คั่นนะเนาะอพี่น้องได้ประตูนี่ก็ถือว่าบุญหลายแล้วบ่ิงกไดเนาะถือว่า ประตูตงามเนาะ,ะเดี๋ยวสิบเอาดอยบงเจนั่นเนาะเจนีก่กกคือ,อพ่อของไหง่วเข่าพี่้องดเเบินี่เด้สิบปอาดจูเจน,เน,นั่นนาะบบานนี <c oughs> อ่อัดอัดจนนี่ก่อนเนาะ

มันเปิดโค้งเป็นหูเนาะอันนี้ใครในบัตรนี้ก็ได้มีแต่ว่าพุ่นแล่อ่าเดี๋ยวมีเงินมีคำพี่น้องเด้สิอ่าอัดเนาะอ่าอัดเบอร์เลย <c oughs> นั่นแหละก็คือสิประมาณนี่เองใช่สุดกแต่ว่าะสะดวกสบายแล้วพี่น้องไอ้บัตรนี้ก็ได้ขั้คีบันนี้มีแต่ว่าโอ้หาได้ประตูไปนี่ก็ดีใจแล้ละพุ่นทั้งน้องสุกพุ่นก็ไปแล้วเนาะอ่าไปอ่าหงหากงเทียนแล้วเนาะ นี่มีแต่ว่าประตูอันนี้ก็บึงแยงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าคักอยู่สําหรับบ่จิตเนาะอ่าแยงไปนําอ่าบ่ล้ก็ขึ้นก็หาก็แล้วดิอ่าประตูก็มีบัดนี้ก็โอ้ก็ถือว่าโชคดีงบจิตถือว่าโอ้ขอบุขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะอ่าที่ว่าอ่าเฮ็ดให้บจิตอ่าถึงขนาดนี้แล้วกขอบุขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นทั้งเฮือนนํานเนาะาทั้งประตูนําแนก็ถือว่าหลายแนวอยู่เนาะ แต่ว uh, ่า่โ <descon> ต <CR digit izer> ่อไปกับพุ่นอะไรพี่น้องเลยเดี๋ยวจะหาเงินหาค้ำคิดโตให้มันโตใช่ไเนาะมันจะงามเนาะพี่น้องอัดก่อนเดี๋ก็ยังฉีไข่นู้นแล้วเนาะยังฉีไข่อยู่ตัก็เลยเอาออกออกอยู่เลยพี่น้องโอนาติกตันเนาะแต่ว่าคาดจู คือสีประมาณนี้แหละข้างเบิ้งพี่รองเลยเงินหาค่ามันได้เยอะสี่ตะย้อยซื้อเสามาก่อนเนาะสี่กึ่งได้พี่รองอพอได้มีสิบติดน,ำน้ำเนยเห็ดหันนน้อยโบน้อยปนในก่น้อยบ่พี่รองเบิ้งเบิ้งสีเห็ดเขาใส่หนิเนาะห่ายากตรงมีเหล้าเนาะเบิ้งมีความขึ้นอยู่ได้พี่น้อง เบิ <Cornell>. ่งเด้อเนาะสิเห็ดจุพุ่นเนาะพ่อพี่น้องเห็ดจุพุ่นก็ก็ออกอยู่ที่เนาะคว่าได้ได้ได้อาขึ้นคือเชาคือสชีหอดพุ่นเนี่หนิเนาะพ่อพี่น้องหอดเจ๋พุ่นเนี่หนิเนาะหอดเจ๋บงงั้นเนาะคว่าตังหอดพี่ จะคิดว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเลิ่นก็หอมแน่เนาะจังไดคือเว้าเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวสิคิดแบบเบิ่งเนาะว่าสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยอ่าหรือว่ายับออกมานพี่พร้อมบ่เนาะออกมาพี่พร้อมอืมเาจังไดก็มีแต่ว่าอ่าังเบิ่งเนาะอพี่น้องังไปอ่านํากันว่าสิเฮ็ดจังไดอ่าว่าสิเป็นจังไดเนาะอืมเบิ่งๆๆเดี๋ยวสิให้งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหงน้ําตัวนี้บ่หาบ่ฮู้ว่ามัน

tầm chăm treo ná oh, nó oh, thì oh. à, Ô, ôm như nó ah như sòng mà còn đây thì đồng đấy ah như mà còn đây này. À, này đi đây phải nghe quá gì đây là thì đồng nghe vay vô mảng này cái này mảng ngoài nó ó à, ok nó à, không thì đồng đấy, cứ như vậy điều, trong này cái gì tiêm tiêm hay คือเกาเนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงนี้กะอ่า like สิไปคนเขาบัดเนี่ยคนเขาน้ำนาให้น้าแหละพี <Irish> ่ <aunque> ้องบัดนี้อ่ไปคนเขาน้ำให้น <c ười> ้ำนามมซันแล้วโอ้หาน้าโค้งเราปั้นแล้วบัดเนี่ก็ได้มิแต่ว่าหยุดงานยาวเลยพี่รองเลยเฮ็ดงานก็ได้เฮ็ดงานน้ำให้น้ำนานี้ะถือว่ายาวเลยเลยพี่้องเพราะว่าคือเขาซีออกไปนอกบัด อ่าบ uh, um ่ม uh, ีฝนเฮ็ดซอยเพิ่นนําแน่อ่าพ่อ uh, กับแม่เ <laughs> พ si ิ uh, ่น uh, ก็เว si ้าเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้เนาะอ่าแต่ว่าจากที่ลูกเต้าเบิ่งนี่ก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าแคือแงอ่าเพิ่นฮงฮงแก่้ฮงอ่าเมื่อยลพยายามอ่าช่วยอ่าเียกนําให้นํานาให้มันแล้วก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องมีแต่ว่าจังได๋ก็สิได้อ่าไป เห็นงานครับและที่เป็นสะพานบุญนะครับเบักผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าเนาะจังไลยกับทางพ่อแม่พี่น้องเห็นเบอจิตเนาะอยู่ในคลิปจังไลยกับมีแต่ว่าอยู่ให้อยู่นานคือเก่าคือเก่าจังไลยกับจะพ่อเบื่อจะพ่อนายเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอาโอเคเนาะพ่อพี่น้องจังไลยกับมีแต่ว่าสิเป็นจังเลยกับเป็นกำลังใจให้เบอจิตคือเก่าเนาะจนกลัวทางเบอจิตเองสิออกไป อาครับกละที่เป็นสะพานบุญนะครับคนรักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละช่วงตอนนี้ก็คือว่าแน่เลยพี่น้องเลยมีทั้งไอ้เพิ่นเนาะอ่าเพิ่นคอยอ่าซัพพอร์ตอ่าเอาค่าน้ำเมืองน้ำมันให้คันมาทาั้งไอ้เพิ่นโอ่าบ่่อาซอยกับโอ้ยงานกันบโบลปไปเนาะจะเอาเงินใส่ซื้ออยู่ซื้อกินตอนอยากกินข้าวกินน้ำแบบบุ้มีในอยู่ในกินนะนะพี่น้องเลยก็ยังดีที่แบบว่าไอ้เพิ่นซอยค่าน้ำเมืองน้ำมันน้ำแน่โอ้ยหลายสิ่งหลายเนวอยู่ กขอขอบุญขอบคุณเนะาะทั้งไอ้อยู่ทั้งหรัฐอเมริกาผู้ที่ว่าเพิ่นเฮศษประตูให้และกาเคยาสุอเดียวทั้งน้องสมมาตลอดนั่นแหละจังไลยก็ขอให้อ้ายและก็ครอบครัวเด้อเนาะอยู่ดีมีเฮงความจิบจะได้ความไข่ยามีเนาะปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ทางใจปรารถนาเด้อรวมถึงทั้งพ่อแม่พี่น้องเอพซีนั่เนาะปะะาัจจุบันพ่อพี่น้องจังไลยกลเดี๋ยวสิดได้เห็นวียงก,ก่อน คลิปหน้าพอกันเนะาะไปพอกันอยู่ที่ให้อยู่ที่หน้าคือเกาเน่พอพรพิ้องโอเคขอให้ทางเอฟซีบัทสกุลสุกคนอยู่ดีมีแหงสำหรับคลิปนี้ทางบัจจิตเิงขอกเกาคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเน่พอพรพิ้องเลยไปเนาะ